วันเกิดปีนี้ขอให้เข้มมีความสุขมากๆค่ะ ก็สร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับเป็นที่รักของแฟนๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เสียดายนะวันนี้มาไม่ได้อ่ะมุกดาอยู่ไหนเนี่ย
ไป
ลองเรียกดิลองเรียกดิ
ลองเรียกดิมุกดา พูดดิมุกดา
มุกดา
เดี๋ยวไปรับมาให้นะ
อ่ะมุกดา
ค่ะ Happy Birthday นะคะเข้มขอให้วันเกิดปีนี้เข้มมีความสุขมากๆ แล้วก็สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในชีวิตที่ตัวเองอยากจะสำเร็จค่ะ Happy Birthday ค่ะ
เขาไม่มาแล้ว ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
แล้วผิดหวังไหม ใช่ไหมล่ะ นะครับเรียกว่ารวมพลคนละ เข้มจริงๆเข้มมีอะไรอยากบอกกับทุกๆคนไหมฮะอีกสักหนึ่งครั้ง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษมากๆที่มาในวันนี้แล้วก็ ขอบคุณครอบครัวครับ แล้วก็ขอบคุณ
ก็ยังมี line up ของชินกรุ๊ปนะฮะ คุณฉันต้องบอกว่าสังกัดของคุณเนี่ย คุณตั้มชินโชติเขาเตรียมโปรเจกต์ไว้เยอะแยะมากมาย ซึ่งคุณหนิงเตรียมให้ใครไปถ่ายรูปอ่ะพี่จอโอเคนะฮะถ่ายได้เลย คุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวหลังจากงานนี้คุณตั้มเตรียมความพิเศษอะไรให้คุณไว้บ้าง
ก็ที่ผ่านๆมาก็เรามีการพูดคุยกันนะครับ ระหว่างโปรเจกต์ของพี่ตั้มนะครับ ก็คือมีผมมีพี่เข้มแล้วก็มีพี่เบนสันติราชด้วย ก็จะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้จะเป็นวันเกิดของพี่เบนนะครับ แล้วก็จะเป็นวันเกิดของผมรวมไปถึงมีกีฬาสีด้วย
กีฬาสีบ้านชินโชติ
เป็นกีฬาสีนะครับผมกีฬาสีชุดใหญ่ มีกีฬาสีแล้ว แล้วก็จะมี คอนเสิร์ตอีกครับ
คอนเสิร์ตใหญ่ของพวกคุณสามคน
ประมาณนั้นครับกำลังคุยโปร